ที่พี่ทวีปุจฉาเอาไว้ว่า เราจะได้อะไรจากการเลือกตั้งผู้ว่า <laughs> พี่ทวีช่วยตอบเป็นในๆหน่อยสิครับพี่ทวีก่อนที่เราจะแยกย้ายกัน <laughs> ไปรับ พักผ่อน
ผมคิดว่า อยากให้ผู้สมัครแต่ละท่านนะครับ
อืม
มี concept ว่าจะอยากจะพัฒนากรุงเทพหรือพัฒนาพัทยาไปทางไหน
อืม
นะคือผมคิดว่าถ้าหาเสียงโดยเอาความแบบ
ฮะ
ไปเห็นแล้วก็มาเป็นนโยบายอ่ะบางทีไม่ใช่
อืม
ว่ากรุงเทพสมมติว่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวคือผมมองจากกรณีที่กรุงเทพเนี่ย ถูกพูดถึงในนิตยสารต่างประเทศเยอะมากเรื่องของคนที่พัก
อ่าอ่าอ่า
เรื่องท่องเที่ยวเรื่องโดยเฉพาะเรื่องสตรีทฟู้ดอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับ อ่า
ซึ่งสตรีทฟู้ดเป็นเรื่องของคนชั้นล่างอ่ะ
อ่าฮะ ครับ
มายกระดับเราให้เป็นเมืองขายว่าทำไหม
อืม ครับ
นะฮะคือในด้านหนึ่งเนี่ยกรุงเทพเจริญด้วยเอกชนอยู่แล้ว
อืม อืม
ผู้ว่าเนี่ยหรือราชการกรุงเทพเนี่ยนะ เพียงแต่ทำยังไงให้เอกชนเขาสามารถทำให้เกิดความคล่องตัว
อืม
ไม่ไปตีกรอบไม่ไปกำหนดอะไรต่างๆที่มันยุ่งยากเหมือนกับ
อืม
รัฐบาล
อืมอืม
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยวาง concept ไว้ชัดเลยว่ากรุงเทพจะไปทางไหน จะไปยังไง
อืม ครับ
นะผมว่าอย่างเช่นเอาโอเคปัญหาของหาบเร่แผงลอยของเราเนี่ยนะ
อ่าฮะ อืม
ช่วงโควิดจะกระทบมากเนี่ยนะจะทำยังไงให้คนเหล่านี้มีรายได้
อืม
ซึ่งมันก็จะมาโยงถึงเรื่องการกินดีอยู่ดี
ครับ
นะฮะ
อืม
เรื่องของค่าครองชีพเรื่องของอะไรต่างๆนะฮะซึ่งที่อย่างคุณสุปันพูดถึงมานะถ้าคนมีรายได้การกินดีอยู่ดีเนี่ย
อืม อ่า ครับ
นะ
อืม
มันก็ GDP ต่อหัวก็สูงขึ้นผมอยากให้กรุงเทพเพราะว่ากรุงเทพดูตัวอย่างจังหวัดหนึ่งฮะนึกออกไหมจังหวัดไหน
ครับ จังหวัดไหน
บุรีรัมย์ครับ
ครับอืม
มีคอนเซปต์อ่ะ
ครับอ่า
คุณเนวินพัฒนาของจังหวัดตัวเองด้วย concept ของกีฬา
อืม
นะฮะ
ครับอืม
จากเป็นสโมสรเล็กๆในท้องถิ่นเป็นระดับชาติตอนนี้เป็นระดับ อาเซียนเบอร์หนึ่งของอาเซียนต่างๆนะฮะ
เออใช่ใช่ ใช่เป็น MotoGP แข่งระดับสากล
สร้างสนามสร้างกีฬานะสร้างสนามกีฬาเนี่ยนะ
ฮะ ครับ
ช่วงก่อนโควิดมีอีเวนต์เกือบ300วันหรือ300กว่าวันด้วยซ้ำไป
อ๋ออ่า
มันสร้างรายได้อะที่ผมคิดว่านี่คือการสร้างเมืองที่มีคอนเซ็ปต์
ฮะ ครับ อืม อืมอืมอืม
นะคิดแบบผู้ประกอบการ
อืม
นะฮะ
อืม
นี่ผมอยากจะให้ทั้ง ผู้สมัครพัทยา นะและผู้สมัครกทมเนี่ย
อืม อืม ครับ
ดูกรณีของบุรีรัมย์เมื่อสักหลายปีก่อนผมเคยดูตัวเลข
อ่า
GDP ของจังหวัดเนี่ยนะช่วงเศรษฐกิจที่ไม่ดีเนี่ย
ครับ
ต่างๆเนี่ยทุกจังหวัด
อืม
GDP ลดลงมีบุรีรัมย์จังหวัดเดียวที่ GDP พุ่งกระฉูดเลย
อ๋อครับเออ
เพราะว่าอะไรเพราะมันมีกิจกรรม เดี๋ยวนี้ใช่ไหมครับถ้าไม่ติดโควิดป่านนี้แข่งมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยตอนนี้สนามบุรีรัมย์เนี่ยเป็นสนามแข่งมอเตอร์ไซค์ระดับโลกไปแล้วนะ
ครับ เออ เออ ใช่ใช่
นะฮะ
เออฮะ
นะ
ครับ
ตอนนี้อย่างผมอยู่โคราชสมัยผมเป็นเด็ก
เออ ครับอืม
ๆบุรีรัมย์ไม่มีโรงเรียนม.6 นะมีแค่ม .3 นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
หรือมีไม่แน่ใจแต่ว่าคนบุรีรัมย์มาเรียนที่โคราชเยอะมาก
ครับอืม
นะนักเฒ่าแก่ทั้งหลายก็มากินมาดื่มที่โคราชแล้วกลับกลางคืนดึกๆเดี๋ยวนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยหนุ่มๆบ้านผมต้องไปบุรีรัมย์ไปดูบอล
อืม ฮะ <laughs> อ๋อ
ขี่มอเตอร์ไซค์
เออ
ไปดูบอลแล้วก็ฮะ
ครับอืม
ลูกชิ้นยืนกินขายได้วันละหมื่นเงี้ย
เอออ่าฮะ
คืออย่างเงี้ยผมคิดว่ามันมี concept ไงกทมเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าสร้างเมืองมัน
อืม
เป็นมหานครสตรีทฟู้ดที่นักท่องเที่ยวอยากมาไหม
อืมอืม
นะขายว่าทำไหมอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ
อืม
ต้องมีเพราะไอ้ส่วนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องของเอกชนก็ทำอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
ที่เราเอื้ออำนวยเหมือนกับพัทยา
เออ
ผมสมมติว่าผมสมมติเลยผมเป็นผู้ว่าไอ้เป็นนายกเมืองพัทยานะ
อ่าฮะ นายกเมืองพัทยาอ่าฮะ
ผมจะผลักดันพัทยาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งวันทั้งคืนเลย
อ่าฮะครับ
เพราะฝรั่งมาเยอะรัสเซียมาเยอะ
อืม
ให้เป็นนิคมของบันเทิงเลย สร้างรายได้
นี่ไง คือ สิ่งที่พี่ทวีพูดเนี่ย เท่าที่ผมดูหยาบๆนะผมเห็นอยู่ในคุณสกลทีกับพรรคเพื่อไทย ก็คือ
อืม
ให้มีเหมือนกับถนนสายวัฒนธรรม
อืม
24 ชั่วโมง
อืม
50 เขต 50 สายทาง
อืม
เออเนี่ยคุณสกลทีกับเพื่อไทยมันมาพ้องกันได้ไงก็ไม่รู้เออ
นะ
มันเป็นเรื่อง
เออ ต้องบอกก่อนนะว่าผมยังไม่เคยอ่านของทั้งเพื่อไทยของทั้ง
ประหลาดมาก
ใคร organize
เออ
ยังไม่มีข้อมูล
ทีมเดียวกันหรือเปล่า
นะยังไม่เคยมี
<laughs> ไม่รู้เลย
ใคร organize นโยบายทีมเดียวกันหรือเปล่า
นะ นะ
<laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ก็คือยังไม่เคยอ่านนะแต่ผมคิดอย่างเงี้ยอย่างสตรีทฟู้ดที่คือเราเป็นชาวบ้านเนี่ยเราเดินสตรีทฟู้ดเนี่ย
<laughs> อ่าฮะ เออ
ทำไมเราไม่มีศูนย์กลางตรงไหนที่ไปทำความสะอาด
ครับ
นะอย่างอเมริกาพวก
เออ
food พวก truck ไอ้รถ truck กันนะเขายังมีศูนย์คอยทำความสะอาดคอยล้างเครื่องนี้
ฮะฮะใช่ใช่ ครับ
เรามีศูนย์ให้นะอย่างพูดอย่างบ้านผมจากสายยาเนี่ย
อืม อืม
มีจุดกลางล้างตรงไหนกทมไปเช่าสิครับ
ครับ อ่าอ่าอ่า
นะแล้วก็สตรีทฟู้ดมาใช้บริการในการชับล้างความสะอาดอุปกรณ์อะไรต่างๆพวกนี้นะให้มันดูสะอาดแล้วคนมาเที่ยวคนท้องถิ่นก็กินอย่างเงี้ยที่ผ่านมาเนี่ยเราโดนกลุ่มทุนนะฮะ
ครับ อืม ครับ อืม
พวกสะดวกซื้อทั้งหลายแย่งสตรีทฟู้ดไป
ฮะฮะครับ
เราต้องเนี่ยผมว่านี่
เออ
หน้าที่หนึ่ง
คือเปิดคือสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยเนี่ยได้มีที่ยืน
ของพัทยา ใช่ เนี่ยผมว่าไปดูโมเดลของบุรีรัมย์เนี่ยผมชอบมาก
เออ ครับอ๋อเออเข้าท่า
นะฮะ บุรีรัมย์ นะฮะ
เออ
เดี๋ยวนี้บุรีรัมย์นอกจากจะสร้างรายได้แล้วเนี่ย
ฮะ ครับ
ทำให้คนรู้จักเมืองบุรีรัมย์อยากมาเที่ยวอยากมาอะไรต่างๆนะฮะ
อืม ฮะ
ต่อไปผมว่าไม่เกิน10
ครับ
ปีบุรีรัมย์จะเป็น
ผมมาคิดอยู่สองอย่าง
อ่าครับ
กทมกับพัทยาผมขอแค่สองอย่างอยากให้ผู้สมัครชูเรื่องนี้
อืม
กทมปลอดภัยและสวยงามพอ
ดูเลิก ครับอ่าฮะ
ก็ปลอดภัยและสวยงามด้วยเดี๋ยวคนก็มาเที่ยวเองอะไรก็ดีขึ้น
อืม
พัทยาก็เหมือนกันปลอดภัยและสวยงาม
อ่าฮะ
เดี๋ยวทุกอย่างตามมาคือพอในสวยงามมันมีบริบทอย่างพี่ทวีบอกเรื่องสตรีทฟู้ดเนี่ยมันก็คือว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้มันรู้สึก
ครับ อืม
มันดูสวยงามในการจัดระเบียบจัดวางผังเขาใช่ไหมไม่ใช่อยู่กันกระจัดกระจายอยู่ตามริมฟุตบาทไม่ใช่
อืม ฮะ อืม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 
คือมันอยากกินแต่ถ้าเห็นรถวิ่งมาฝุ่นคลุ้งมาอย่างนี้ผมก็แหม <laughs> โอ้
เออ
เพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยและสวยงามเนี่ยผมคิดว่าจบ
ผม
<laughs> ครับ
แล้วไม่ต้องไปทำอะไรมาก
ขออนุญาต ตบท้ายในเรื่องค่าครองชีพที่คุณสุปันพูดนิดหนึ่งนะ
เออ เออ อืม
คำถามว่าเรื่องไฟฟ้าเนี่ยที่นโยบายออกมาจริงๆแล้วเป็นเรื่องเก่าแล้วก็มาแทบจะไม่มีการเปลี่ยนอะไรเลยนะ
ครับ ใช่ ใช่
แต่ผมตั้งคำถามว่ากลุ่มคนที่รัฐ บอกว่าได้สิทธิ์เนี่ยนะคือตอนนี้มันทุกกลุ่มแล้ว
เออ ครับ
นะทุกกลุ่มเลยเหมือนกับด้านหนึ่งก็เป็นนโยบายหาเสียงนั่นแหละ
อืม
นะแต่ถามว่าเรื่องไฟฟ้านะผมมีคำถามว่า
อืม อืม
ยากจนจริงไหม
อ่า ครับ
จะไปอนุมานได้ยังไงว่าคนใช้ไฟฟ้าน้อยคือคนยากจนไม่จริงนะครับ
อ่า อ่า
เพราะอะไรคนรุ่นใหม่ครอบครัวเล็กแยกตัวจากพ่อแม่อยู่สองคน
ครับ อืมอืมอืม
นะ เอางี้ดีกว่าครับเมื่อตอนสมัยสัก10
ฮะ
กว่าปีก่อนมีรัฐบาลผมจำไม่ได้ชุดไหนก็มีนโยบายอย่างนี้แหละ
ครับ
แล้วผมเพิ่งแต่งงานใหม่ๆเนี่ยนะ
อืมอืม
ผมใช้ไฟฟ้าไม่ถึงอ่ะ
ครับ
ได้สิทธิ์อ่ะ
อ่าฮะ
นะ
ครับอืม
แล้วเป็นอย่างนี้บ้านมีรั้วเป็นอย่างนี้เยอะมากคนรุ่นใหม่ที่อยู่กันสองคนหรือไม่มีลูกน้อยๆเนี่ยนะถ้าไฟฟ้าไม่ถึง300
เออ ครับ
วัตต์เนี่ย
อ่า
ผมถามว่าคนพวกนี้ ยากจนหรือเปล่า
เออ
จะได้สิทธิ์แต่คนยากจนจริงคือคนครอบครัวใหญ่ที่อยู่ชุมชน
เออฮะเออฮะใช่ใช่ใช่
เพราะคนพวกนี้ไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อบ้าน
เออ
นะไม่มีปัญญาจะไปซื้อบ้าน
คืออยู่กันแบบแออัด
จงอยู่กันอย่างแออัดคนพวกนี้อาจใช้ไฟมากกว่า300
เออ ครับ
วัตต์อันนี้คือข้อมูลที่อันนี้เป็นจานความล้มเหลวของข้อมูล
ครับ อืม อ่าฮะ
นะฮะ
ใช่คือไม่ได้บริหารด้วยชุดข้อมูลที่ไปสืบค้นมาจริงๆจากการใช้ประโยชน์จริงๆนะฮะ
ครับ แล้วผมจะตอบคำถามไฟฟ้าคุณสุปันนิดนึงตรงที่บอกว่าทำไม
แล้วก็
คุณศักดิ์ชัยเคยอยู่ข่าวเศรษฐกิจนะ ผมถามนิดนึงว่าตั้งแต่ปี
ฮะ
40 มาเรามีปีไหนบ้างที่ GDP สูงกว่าเกินปี 40
ไม่มี
นั่นแสดงว่าเศรษฐกิจเราไม่ได้ดีขึ้น
ไม่มีเลยฮะ
นะฮะเศรษฐกิจเราไม่ดีขึ้นปี 40 กำลังการผลิตเราลดเหลือเกือบ
ครับ อืม
50% น่ะ
อืม
จน 4-5 ปีหลังเนี่ยแม้แต่คุณทักษิณไทยรักไทยที่ว่าเศรษฐกิจดีๆหรือรุ่งโรจน์อะไรต่างๆแล้วแต่มันเป็นหย่อมๆแต่พลังการผลิตของภาคการผลิตเนี่ยมันก็ยัง 60-70% อย่างมากและณวันนี้ผมคิดว่ากำลังการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรม
อืมฮึ ครับ อืม อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ยังไม่ถึง 100% ถามว่าเราใช้ไฟฟ้าเหรอ
โอ้ยยังไม่ อ่าฮะ
ไม่ใช่นะฮะแต่เราเนี่ยกลับสำรองไฟฟ้ามหาศาล
ครับ ครับ อืม
แต่สังเกตไหมครับบริษัทตลาดหลักทรัพย์หรือบริษัทต่างเนี่ยมีบริษัทไฟฟ้าเกิดขึ้นเยอะมาก
อืม ใช่
เมื่อก่อนมีกฟผอันเดียวยังเหลือเฟือเนี่ยแต่ตอนนี้มีไฟฟ้าแล้วทำไมรัฐบังคับให้กฟผซื้อ
ใช่ อืม ใช่แล้วต้องจ่ายแพงต้องประกันรายได้อย่างที่คุณสุปันบอก
นะอันนี้คืออันนี้ นี่ถาม นะฮะ
เออ
เนี่ยนี่คือคำถามว่า แล้ว รัฐบาลตอบ สังคมยังไง
เออ
เรื่องไฟฟ้าใช่ไหมฮะ
เออ ใช่ใช่
ที่คุณสุปันพูดอันที่สองเรื่องก๊าซ
อืม
ผม
อืม
อธิบายกว้างๆหยาบๆนิดนึงว่า
อืม
ก๊าซอ่าวไทยเนี่ย เอามาใช้กับพวกโรงงานอุตสาหกรรมในเครือบริษัทของรัฐ และบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ผลิตพวกปิโตรเคมีที่มีปลายทางเป็นพวกพลาสติก
อืม อืม
เม็ดพลาสติกและเป็นพวกผลิตภัณฑ์พลาสติกทั้งหลาย
อืม ครับ
ได้ราคาถูกเพราะว่ามาจากอ่าวไทย
อ่าฮะ
ไม่มีค่าขนส่งไม่มีประกันแต่ประชาชนได้แพงเหตุผลเพราะอะไรครับ
ครับ อืม
เขาอ้างว่าถ้าหากว่าให้บริษัท
อืม
ของรัฐเหล่านี้หรือบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่ซื้อในราคาแพงเท่ากับของประชาชนเนี่ย
อืม
สินค้าไทยไม่สามารถไปแข่งกับตลาดโลกได้
ครับ เออ
อันนี้คือ
<laughs>
สิ่งที่อ้าง
เพราะฉะนั้นรัฐก็เลยต้องอุปถัมภ์
ประชาชนก็แบกรับ
เออเอา
นะเหมือนกับอ้อยน้ำตาลเนี่ยประชาชนบริโภคผู้บริโภคแบกรับแต่ไม่ทำไมไม่ให้ประชาชนแบกรับข้าวสารของชาวนาบ้าง
ครับ อืม อ่าฮะอ่าฮะ
อ้อยน้ำตาลนี่เราซื้อแพงกว่าในราคาตลาดโลก มันนานมาก
ใช่ใช่ใช่
เพราะต้องการอุ้มชาวไร่อ้อยเพราะเอิญมันมีส่วนหนึ่งที่โรงงาน
อ่าฮะ
ปล่อยลอยตัวน้ำตาล
อุตสาหกรรมได้
อืม
ส่วนหนึ่งโรงงานอุตสาหกรรมได้คือ 70-30 ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าฮะ
แต่พอเวลาข้าวสารขึ้นหรืออะไรต่างขึ้นหน่อยนึงเนี่ย
ครับ
เรากลับไม่ยอมรับ
อืม
รัฐบาลไม่กลับไม่อธิบายให้กับผู้บริโภคเข้าใจ
อ่าฮะอ่าฮะ
นะอันนี้คือความรักลั่นในเชิงนโยบายเศรษฐกิจของรัฐมาก
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องก๊าซไฟฟ้าหรือแม้แต่พืชสินค้าเกษตรบางรายการก็แล้วแต่
ครับ